สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา swap เหรียญ bitchip นะครับผมใน Trust Wallet นะครับผมผ่าน Pancake Swap นะครับ เหรียญ bitchip นะครับผมผมได้มาอ่านนะครับผม มี ข้อ สี่ห้า ข้อที่ผมตัดสินใจว่าจะซื้อนะครับผม ข้อแรกนะครับผมก็คือ เหรียญนะครับผมมันมีการเผาทิ้งนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรณีมีการทำธุรกรรมนะครับผมจะมีการเผาทิ้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือการ burn ทิ้งนั่นเองนะครับผม เหรียญก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่สอง ก็ก็คือเขามีแผนงานนะครับผม มีโอกาสเข้า CoinGecko นะครับ CoinMarketCap นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเข้า Binance ด้วยก็ได้นะครับผม อย่างที่สามเข้าไปดูที่ บี เอส ซี Scan นะครับ อย่างที่สามที่ผมตัดสินใจนะครับผม มาดูกระเป๋าที่อยู่นะครับผมมีคนถือครอง ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็แล้วก็ copy ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ มาวางตรงนี้นะครับ กด search หานะครับ มีคนซื้อเหรียญนะครับผม เจ็ดสิบสี่จุดแปดหก Binance นะครับ มูลค่าในการซื้อเหรียญนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับผม สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม สุดท้ายครับ มันถูกครับ นี่ครับ ซื้อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี้ได้เป็นโหเป็นแสนแสนล้านเลยครับ มันถูกครับผม แล้วก็ เท่าที่ผมดูนะครับผม ใน Pancake Swap นะครับผม เหรียญที่เราจะ swap นะครับ น้อยลงทุกทีเหมือนกับว่าเหรียญที่เราจะ swap ได้น้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ วิธีการ swap นะครับ ก็มาที่ Trust Wallet นะครับ ไปที่ DApp นะครับ จากนั้นเลือก Pancake Swap นะครับ ตัว ก่อนจะ swap นะครับผมเราตรวจสอบกระเป๋าตังค์ก่อนอีกครั้งนะครับ กดที่กระเป๋าตังค์ด้านบนนะครับ ว่ามัน connect อยู่หรือเปล่า กด wallet ครับ ตรงนี้กระเป๋าตังค์ของเรา connect อยู่นะครับผม นี่ครับศูนย์อะไรจะมีชื่อกระเป๋าตังค์ ยู อาร์ เอส นะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นว่า disconnect wallet นะครับ ตอนนี้หมายความว่ามันเชื่อมต่ออยู่ ถ้าเรากด disconnect หมายความว่าให้ปิดการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับผม step ที่สองก็คือว่า รูป Binance ตรงนี้นะครับผม ถ้ามันขึ้นรูปเหรียญอื่นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะครับ อ่า อันที่สามนะครับผม เรามาเปลี่ยนตัว liquidity นะครับผม แล้วก็ไปที่อ่า remove liquidity for อะไร receive token back นะครับ ที่เป็นรูปเหมือน setting นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะให้ตั้งค่า slippage tolerance นะครับผม เบื้องต้นตั้งไปที่ สิบ นะครับ แต่ว่ายิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับท่านผู้ชม เหรียญเราจะได้เยอะนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องไปไปดูนะครับผมว่า หัวข้อว่า liquidity นะครับผม แล้วก็ slippage tolerance นะครับผม ไปดูคลิปเกี่ยวกับ slippage tolerance กับ liquidity นะครับผม แต่แต่ผมไม่พูดถึงแล้วกัน พอตั้งค่าเสร็จนะครับ ไปที่ exchange ครับ ใส่เหรียญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ select currency นะครับ เลือกเหรียญนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ายังไม่เคยรับ airdrop นะครับผม ท่านผู้ชมก็ copy address นะครับ ไหนล่ะ เออ ไปที่ airdrop นะครับ หรือท่านผู้ชมจะซื้อเหรียญอื่นนะครับผม ท่านผู้ชมเอา address นะครับมาวางนะครับ contract address ตรงนี้นะครับผม มาวางตรงนี้เลยนะครับปั๊บปั๊บกดวางครับ มันจะขึ้นครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ พอมันขึ้นปั๊บก็กดนะครับ มันก็จะให้ import นะครับ อ้าวตัวนี้มันมันมันตั้งไว้แล้วนะครับ นี่ตั้งไว้แล้วก็จะก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เหรียญที่ผมจะได้นะครับ ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สี่จุดเจ็ด สี่แสนเจ็ดล้านนะครับ สี่แสนเจ็ดล้านนะครับ ซึ่ง เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม แต่เราไม่ได้จำนวนเต็มนะ เราโดนหักไปเยอะนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับผม minimum มาอะไรอะเล็กเล็กสีบตรงนี้นะครับผม สี่สี่แสนสามนะครับสี่แสนสามล้านสี่แสนสี่แสนสามหมื่นล้านนะครับ ซึ่งมันหักไปเยอะนะครับ หักไปโอ้หักไปสี่โอ้สามพันล้านเอ้ยสามหมื่นล้านนะครับ หักไปสามหมื่นล้านนะเยอะมากนะครับ มาดูที่ Price Impact นะครับสิบสี่จุดหกนะครับ สิบสี่จุดสามหกนะครับ แบบนี้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับอ่ามันจะมี มันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะจุดที่สมดุลนะครับ Price Impact นะครับ ตรงนี้มันจะต้องเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นหนึ่งนะครับ เหรียญที่เราจะได้เนี่ย มันจะได้เยอะที่สุดนะครับผม หมายความว่าถ้าเรา swap ใช่ไหมจากสี่แสนเจ็ดใช่ไหมครับ เหรียญตรงนี้จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับใน minimum receive ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าเราต้องการซื้อเหรียญเยอะนะครับผม เราก็จำเป็นต้องเสีย ก็โดนให้มันหักเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้นี้นะ ให้มันเป็นหนึ่งนะหกห้านี่ครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม Price Impact นะครับ แต่ด้วยที่ว่าเราต้องการเหรียญเยอะเราก็ต้องใส่ใส่ตามจำนวนที่เราจะซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะซื้อไปเท่าไหร่ดี สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็กด swap and away แล้วก็ swap and away ครั้ง โอเคครับ เมื่อกี้มันบอกว่าตัว price impact นะครับ มันมีเยอะเกินไปนะครับ ลองไปตั้งตรงนี้นะครับ ไปที่ liquidity นะครับผม ไปที่เซตตรงนี้นะครับ ตั้งเป็น สิบสอง นะครับ ตั้งเป็น สิบสอง มาที่ exchange ครับ ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ เลือกชิป แล้วก็กด ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค อ่า ตรงนี้มันจะขึ้นสีเขียวครับ สีเขียวแล้วผมจะตั้งตรงนี้ไปอีกสิบนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคได้นะครับ ผมจะซื้อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ลองใส่ซอง เออ อันนี้ได้ ผมจะได้เหรียญมาเท่าไหร่วะเนี่ย โอเค โอเคครับ ตรงนี้น่าจะได้แล้วนะ ถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ Price Impact มันลดลดลดลงนะครับ เมื่อกี้มันเตือนมาว่ามันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นผมจะ swap กด confirm ครับ นี่มานี่แล้วนะครับ ก็กด approve ครับ กดปิดนะครับ จากนั้นก็กดย้อนกลับหรือกดปิดด้านบนก็ได้นะครับ กดปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ มาที่ wallet นะครับ ต้องรอประมาณนึงนะครับ มันคงไม่มาทีเดียวนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ไง แจมผมก็มีเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย ไปดูใน บี ซี Scan นะครับ นี่ครับ swap นะครับ สี่สิบเก้า วินาทีเมื่อกี้นะครับผม นี่กระเป๋าผมนะครับ เผาทิ้งไปเยอะนะครับ มาที่ wallet Trust Wallet โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ